เด็กหญิงกัดไอศกรีมหนึ่งคำแล้วป้อนให้ม้ากิน และไม่นานไอศกรีมก็หมดลงอย่างรวดเร็ว เธอจึงหยิบไอศกรีมอีกแท่งออกมาแล้วยื่นให้ม้ากินต่อเมื่อมองดูแท่งไอศกรีมที่หมดไปสองแท่งในมือ เด็กหญิงก็รู้ทันทีว่าในการแข่งขันวันพรุ่งนี้ม้าของเธอจะสามารถทวงศักดิ์ศรีกลับมาได้อย่างแน่นอน ในวันแข่งทุกคนมานั่งรอในอัฒจันทร์อย่างใจจดใจจ่อ ม้าของเธอก็เตรียมพร้อมอยู่ในลู่วิ่ง เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นม้าทุกตัวก็พุ่งออกจากจุดสตาร์ท ช่วงแรกม้าของเธอตามหลังสุดในกลุ่มทันใดนั้นม้าตัวข้างๆ ก็พุ่งมาชนอย่างแรงจากด้านหลัง จ็อกกี้ถึงกับเสียจังหวะเกือบตกจากหลังม้าเด็กหญิงที่ดูอยู่ถึงกับใจหาย แต่โชคดีที่จ็อกกี้สามารถตั้งหลักได้ทันและประคองตัวไว้ได้ แม้จะอยู่ท้ายแถวแต่กลับกลายเป็นว่าม้าของเธอมีพื้นที่ให้ปรับจังหวะได้เต็มที่ เมื่อเริ่มควบเต็มกำลังม้าของเธอค่อยๆเร่งแซงม้าตัวแล้วตัวเล่าจนขึ้นมาสู่กลุ่มผู้นำและกำลังไล่เบียดชิงอันดับหนึ่งกับตัวเต็ง เด็กหญิงและครอบครัวต่างส่งเสียงเชียร์สุดหัวใจให้กับม้าของเธอ ในที่สุดม้าของเธอก็เข้าเส้นชัยและชนะเป็นอันดับหนึ่ง